สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Jidabha Kayankarn รหัสนิสิต 6130302096 ค่ะ วันนี้จะมาทำแบบฝึกหัดวิชา Mechanics of Materials
แบบฝึกหัดข้อที่ 7.3 คาน AB และภาระดังรูป จงหากอไก่สมการการโก่งตัวของคาน ขอไข่ การโก่งตัวที่จุด B และคอควายความชันที่จุด B เราจะมาวาด FBD จะมีแรง A แล้วก็ C ตรงนี้คือจุด B ต่อไปก็จะทำการ take moment ก็จะได้ซิกมา MA เท่ากับ 0 ก็จะเป็นลบ MA บวกกับ 2 WA คูณกับ A ลบด้วย2ส่วน3 WA คูณกับ 3A จะเท่ากับ 0 ค่ะ ย้ายข้างจะได้ MA ออกมาเท่ากับ 0 ต่อไปซิกมาหาซิกมา Fy เท่ากับ 0 จะได้ RA ลบ 2WA ลบด้วย2ส่วน3 WA เท่ากับ 0 ย้ายข้างหาค่าจะได้ RA เนี่ยเท่ากับลบ4ส่วน3 WA ต่อไปนะคะเราก็จะทำการตัดคาน ก็จะได้มาเป็นส่วนนี้ ตรงนี้จะมีแรง4ส่วน3 WA จะมีโมเมนต์ สมการเทคโมเมนต์เท่ากับ 0 จะได้ m บวกกับ 4 ส่วน 3 wa คูณกับ x ลบด้วย wx คูณกับ x ส่วน 2 จะเท่ากับ 0 จะได้ m ออกมาเท่ากับ 1 ส่วน 2 wx ยกกำลัง 2 ลบ 4 ส่วน 3 wa x ต่อไปเราก็จะได้ ei d กำลัง 2 y by dx ยกกำลัง 2 จะเท่ากับ m ที่เราหาได้มาก็คือ 1 ส่วน 2 wx ยกกำลัง 2 ลบด้วย 4 ส่วน 3 wa x เราจะอินทิเกรตหนึ่งรอบก็จะได้ ei dy by dx เท่ากับ 1 ส่วน 6 wx ยกกำลัง 3 ลบด้วย 2 ส่วน 3 wa x ยกกำลัง 2 บวก c 1 ต่อไปก็จะคิดในช่วงถ้า x เท่ากับ 0 แล้ว dy by dt เนี่ยเท่ากับ 0 เราก็จะได้แทนค่าเข้าไปจะได้ c 1 ออกมาเท่ากับ 0 จะได้ ei y เนี่ยเท่ากับ 1 ส่วน 24 w x ยกกำลัง 4 ลบด้วย 2 ส่วน 9 w a x ยกกำลัง 3 บวกกับ c 2 ค่ะ ก็คือสมการที่เราอินทิเกรตมาอีกหนึ่งรอบกำหนดให้ x เนี่ยเท่ากับ 0 y เท่ากับ 0 เราก็จะได้ c 2 ออกมาเท่ากับ 0 ค่ะ แล้วก็จะได้กอไก่ ได้สมการก็จะได้เป็น y เท่ากับ w ส่วนด้วย 72 e i คูณกับ 3x ยกกำลัง 4 ลบด้วย 16 wx ยกกำลัง 3 ส่วนข้อขอไข่เนี่ย เขาถามหาการคงตัวที่จุด B ก็จะได้เป็น Y ที่จุด B เนี่ย เท่ากับลบ 10 WA ยกกำลัง 4 ส่วนด้วย 9 EI คอควาย ถามหาความชันที่จุด B ก็จะได้เป็น dy by dx ที่จุด B เนี่ย จะเท่ากับลบ4ส่วน3 WA ยกกำลัง 3 ส่วน EI